สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาดู หิมะ Photo of Ja, du kannst. ใส่รองเท้ามาผิดค่ะ
Mau.
นี่ นี่ค่ะเพื่อน โอ้ยสวยๆค่ะ อืม ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะคะ นู่นค่ะ อีกฝั่ง ไอทางเขาจะเอาน้ำเกลือโรยนะคะ เพราะว่ากลัวลื่นค่ะ นี่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนดูค่ะ หนาวมือสั่นแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวหนูก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆเอ่อบนรถให้เพื่อนๆดูนะคะ หมอกทั้งหมอกทั้งหิมะขาวไปหมดเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ไปค่ะ แฟนรอแล้ว
Ja, ja, sowas.
ดูค่ะเพื่อน โอ้ย เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนดูค่ะ หนูไม่ได้ลงคลิปมาสองวันแล้วค่ะ แฟนพาไปบ้านพี่ชายน้องชายเขาค่ะ ไปทำอะไรกินกัน ก็เลยไม่ได้ลงค่ะ อันนี้ก็ โอ้มันไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ นี่ค่ะ อืม ขาวไปหมดเลยค่ะ ดันใส่รองเท้าไม่ใช่รองเท้าที่ว่าไม่เดินบนหิมะมาค่ะ เปียกแล้วเนี่ย ดูค่ะ หมู่บ้านมีหลังคามีแต่หิมะ
Kennst du das?
เงียบเหงายังกับเมืองซอมบี้ค่ะ คนไม่ค่อยจะมีเลย
Dauert.
ตอนนี้อยู่บนเขานะคะเนี่ย ชัสซีล้างซ้ำ อืม อันนี้คือกำลังไปบ้านเพื่อนแฟนนะคะเนี่ย ไม่ได้อยู่แถวบ้านนะคะ
Musst gerade heben.
ที่ทางไหนก็มีแต่หิมะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะ หมอกหนามากค่ะ ดูค่ะ หมอกหมอกเยอะจริงๆ รถทุกคันต้องเปิดไฟ ขับเลยค่ะ โอ้ดูสองข้างทาง ฝั่งนี้ก็เยอะ ฝั่งนี้ก็เยอะ ศูนย์ไทย ดูในกล้องหมอกไม่หนานะคะ แต่มองจริงๆหมอกหนามากค่ะ ในป่าค่ะ ขาวโพลนไปด้วยหิมะเลยค่ะ มองแทบไม่เห็นบ้านคนเลยค่ะ ถ้าแบบมองในในกล้องนะคะ จะเห็น <laughs> แต่แต่มองจริงๆอะไม่ค่อยเห็นค่ะ ค่ะ หนูก็เก็บบรรยากาศเอ่อของหิมะตกมาให้ดูค่ะ ว่ามันสวยขนาดไหนค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ ตอนแรกว่า ว่าจะไม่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  ไม่ถ่ายให้ให้ดูแล้วค่ะ แต่ว่าคือมาตรงนี้มันเยอะมากค่ะ เลยถ่ายดู มีคนเล่นกันสนุกสนานใหญ่เลย เอาชัด เดี๋ยวเราไปดูตุ๊กตาปั้นค่ะนะ Please.
Blitz. Du darfst nicht aufziehen, sonst immer da.
Ich Video machen.
Ja, mach schon. Da, komm her.
Au, ich denke, du Foto machen. Foto hier.
Jetzt.
Foto. <laughs> Wer hat gemacht?
Kinder.
เยอะมากค่ะดู โอ้หนาว
Raus ist alles Dreck. Komm.
ค่ะ Foto. ดูค่ะ เด็กๆเขาเล่นกันแบบอะไรนะ เหมือนสไลเดอร์นะคะ เขาไปนั่ง นั่งอะไรอะ ที่ถลายอะ แล้วก็ลื่นตาม หิมะลงมาค่ะ ไป ชัด ไป <laughs> บนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ โอ้ยหนาวหนาวหนาวค่ะ แล้วตอนนี้ฝนก็ ตกปล่อยๆ น่าจะเป็นฝนหิมะค่ะ นี่ค่ะเพื่อน โอ้ยมือสั่นค่ะ อืม เด็กๆเขาก็เล่นสนุกกันใหญ่เลยค่ะ แต่ไม่ไปแล้วค่ะ จะกลับแล้ว เก็บภาพให้เพื่อนดูแค่นี้เลยค่ะ บ๊ายบาย ฝรั่งมองหน้าแล้ว